เรื่องราวที่ผมกำลังจะพูดต่อจากนี้จะเป็นเรื่องราวระหว่างผู้เล่น2คนที่เดินหลงเข้าไปในป่าแห่งหนึ่งที่ว่ากันว่าใครก็ตามที่เข้าไปแล้วเนี่ยจะไม่สามารถกลับออกมาได้อีกเลยเพราะป่าแห่งนี้คือป่าที่มีสิ่งมีชีวิตแปลกๆอาศัยอยู่ผู้ใดก็ตามที่เข้าไปในสถานที่ของมันไม่นานนักก็จะถูกไล่ล่าเอาละฮะขอกล่าวสวัสดีทุกๆคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะฮะในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นการเอาชีวิตรอดของผมและเพื่อนของผมในป่ามรณะแห่งนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะฮะว่าเรื่องราวหลังจากนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงกันต่อ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกก่อนเลยนะฮะว่าในคลิปนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่คลิปสั้นๆเท่านั้นที่ไม่ค่อยมีอะไรให้ทำมากสักเท่าไหร่แต่ก็ขอให้รับชมด้วยความสนุกกันแล้วกันนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยดีกว่า ใช่ mod ที่โอ๊ย เจ๊เดี๋ยวมันหิว
ไม่หิว
มันหิวเนี่ยมีไก่นะมึงเห็นไหมเนี่ย
เออเออเนี่ยหิวอันนี้หิว
เนี่ยกูหิวไก่มึงเห็นไหมหิวไก่หิวไก่ ไปตัดไม้เลย
อุ้ยแล้วต้นไม้ อย่างงี้ตอนตัดยากอ่ะ
ไม่ยาก
มันถล่มมาไม่หมดดี
ก็ถล่มให้หมดเลยจะยาคงความเป็นในนี่ด้วยความของแบบธรรมชาติของป่าไม้นะเว้ย
ธรรมชาติแล้วไงวะใครสนไว้ศาสตร์
<laughs> ธรรมชาติของป่าไม้ เนี่ยด้านหน้าเราก็มีไบโอมไทก้าเนี่ยเราจะอยู่ในป่าไหมหรือว่าเราจะไปที่อื่น
อยู่ในใจเธอได้หรือเปล่า
อุ้ยเอออ๋อตรงนี้ก็มีหินอุ้ย อุ้ย
นี่หิวแล้วอ่ะไม่มีอาหาร
เอามีไก่สองน่องอ่ะเฮ้ยเจ๊ มันอยู่ไหนนี่
เอ้ยแกะแกะ
เฮ้ยไม่มีเหล็กเฮ้ย
ตบแม่งเลย
เฮ้ยมึงอยู่ไหนนี่เฮ้ยมึงกลับมาที่เดิมดิ
เฮ้ยทำไมกูเจอ redstone torch ด้วยอยู่ไหนอะ
ที่เดิมอ่ะที่เดิมอ่ะกูอยู่ที่เดิม โอเคเฮ้ยเอ้ากูมีถ่านนี่หว่าทำไมกูไม่ใช้วะเออ เฮ้ยไอเจ๊ตรงนี้หมูเต็มเลย แล้วมีคนมาฆ่ามากระซิบข้างหูกูไอ้เหี้ย
เฮ้ยแกะตรงนี้เต็มเลย
ไหนอ่ะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
มีคนไล่กู
อะไรขึ้น
มีคนไล่กู ไอ้เจ๊
ไหน
มีคนไล่กูมีคนไล่กูคนไล่กูมีคนไล่กูมีคนไล่กูมันอยู่หลังกูมันอยู่ไอ้เหี้ยมันไม่มีแขนมันแขนมันขาดแขนมันขาดแล้วมันลงน้ำกูมันช่วยกูด้วยเจ๊ช่วยกูด้วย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 เจ๊
ไหน ไหนวะ อยู่ไหนอะ
กูเหี้ยเจ๊
อ๋อเห็นอะไรละ เห็นอะไรแล้วใจเย็นครับกำลังไปครับกำลังไปครับใจเย็นครับ
เฮ้ยเจ๊มันอยู่ไหนมันไปแล้วเหรอ
ไหนไหนไหน
มันไปแล้วเหรอ
ไหนอะ
ไหนอะมึงเห็นกูเหี้ยกูน่ากลัวเลยสัตว์ปากมันอ้าปากหัวไอ้เหี้ย
ไหนวะ
เนี่ยมันอยู่ตรงนู้นเมื่อกี้
เออปล่อย โอเค
อะไร มึงเห็นเหรอ
<laughs> มานี่มานี่มานี่ดูตรงต้นไม้เห็นปะ
เออกูเห็นแขนละ โอ้
นั่นแหละนั่นแหละ
โอ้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 
ไปละไปละไปละ
ไปกันเยอะเจ๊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 
มันมาแล้วไอ้โต
เจ๊มันมีสองหัวมันมีสองหัวมันมีสองหัว เข้าไปเข้าไปเข้าไปแล้วเตาเผากูอยู่ในป่านั่น
คุณมาดีเลยคุณมาเจอของดีเลยนะเนี่ย
ก้อนเดียวเองมันดีตรงไหนวะ
ไอ้สัตว์สองก้อน
เราอยู่ไหนดีวะเอาจริงเอาดีอ่ะเราจะอยู่ตรงนี้อ่ะ
เราก็อยู่ในถ้ำไปก่อน เป็นชนเผ่าไปก่อน
ชนเผ่าอ่ะ
เราต้องอยู่ในถ้ำไปก่อน
มืดอ่ะมันมืดอ่ะ
อ๋อนี่ไงอาทอตเนี่ย ตู้ก่อนปิดประตูปิดประตู
มึงก็สร้างที่ปิดสิ เออ นั่นแหละ
เออ
โอ้ยกูหิวมากเลยอ่ะแล้วทำไมมันร้อนอ่ะ
เตามีสองเตาไงมันเลยร้อน
ของมีแค่นี้
แล้วเรามีอะไรบ้างวะไปส่องดีกว่า
ไม่มีเว้ยไม่มีได้ไงวะ ดูดิ มีหิ่งห้อยเห็นไหม เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
อยากเจอว่ะอยากเจอว่ะ
อันนั้นคืออะไรมีควันด้วย อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ magma block magma block ทำไมมันไม่เหมือนตอนเมื่อกี้วะ เราไปเข้าป่าไหม <laughs> เข้าป่าไหม
เข้าป่าทำไมตอนนี้
เข้าป่าไงกูอยากเจอว่ามันมีเหี้ยอะไรเปล่า ถ้าเจออะไรก็แค่วิ่งกลับมาเว้ยเฮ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 ้ย
มันมองหน้าแล้วอันนี้
เจ๊มองหน้ามันไว้เว้ย มองหน้าไว้ มันเล็งมึงอะดิกูมองมันอยู่
อ๋อมันต้องมองหน้าตลอดเหรอ
ไม่รู้
เฮ้ยมึงคาบเตียงมาให้กูดิ
ครับเลย
คาบเตียงไว้ด้านในอะแล้วเดี๋ยวกู save ไว้ด้านใน
เออได้แป๊บนึง
อันนี้อันนี้ เฮ้ยโอ้ยวิ่งมาเลยไอ้โต มึงได้ยินเสียงปะ
เออกูได้ยินเสียง
เสียงวะ
มันอยู่ขวาเนี่ยแหละดูตรงนั้น เฮียละไม่มีอะไรน่ากลัวกลัวเนี่ยแล้วมันนอนไม่ได้อะมันมีแค่เตียงเดียวอ่ะอุ้ย skeleton ตาขาว
โอ้ย
skeleton ตาขาวอะ ไม่มีอะไรน่ากลัวเลยเว้ย
ไปเถอะเอาไปกลัวเอาไปสู้แม่งเลยที่ยังไม่มีอะไรหรอก
เอามึงไปดูเดี๋ยวเอา เนี่ยมึงเห็นไหมไกลๆมึงเห็นตาเรือนแสงปะ เห็นปะ
แล้วมันตามันขาวอะ
แล้วคือมันอุ้ยอุ้ยมันยิงแรงเจมันยิงแรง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 มันยิง
เอานี่ก่อนเลยเอานี่ก่อนเลยตาขาวเนี่ยตาขาวเนี่ย
มันยิงแรงด้วยมันเอากูไงเจเออ
โอ้ยคนอื่น คนอื่น เอาตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
มันยิงแรงแล้วมันยิงไวด้วยไอ้เหี้ยไอ้อะไรวะ
ตายแล้ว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 
skeleton ตาขาวอะโคตรบ้าเลยเว้ย
ก็ไม่เท่าไหร่
ก็ไม่เท่าไหร่เอาเราเข้าป่าดีกว่าเฮ้ย creeper เจ
creeper เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรอะอะไรอะอะไรตัวอะไรอะ
เจวิ่งวิ่ง วิ่ง
มันมาแล้วเหรอ
วิ่งวิ่งมันไปละ
ไปไหน
มันหายไปละ
ฮะ
เจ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 หลังมึงเลยเจ
ไอ้พวกไอ้เหี้ย
อย่า ฟ้าผ่ารู้มือเลย
ฟ้าผ่ามาด้านหลังกูเลยเย้ย ตกใจหมด อุ้ย ไอ้ต่อ
อะไรอ่ะ
ไอ้นั่นอีกแล้วไอ้นั่นอีกแล้วไอ้ตัวนั้นอีกแล้ว เฮ้ยอุ้ย
อุ้ยมันหายไปหลังต้นไม้เลย
เออมันหายเข้าหลังต้นไม้เลยอ่ะ
ไอ้เหี้ย เฮ้ยจริงเปล่าต้องพิสูจน์เว้ยเนี่ยเวลาเจออะไรเงี้ยต้องพิสูจน์ เฮ้ยมันหายจริง
อุ้ย
มันหายจริงไอ้เหี้ยมันหายไปหลัง
เกินไปหรือเปล่าเกินไปหรือเปล่า
เอาไปดูดิไปดูดิต้นไหนอะสองต้นเนี่ย มันหายจริงเหี้ยมันเดินเข้าไปหลังต้นไม้แล้วมันก็หายไปเลย
เฮียมันสิ่งอยู่ในต้นไม้ปะวะ อะไรอะไรไหนไหน
ดูหลังดิดูหลังดู
โอ้ ย
เจ๊เข้าบ้าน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 
เฮ้ยมันหายไปแล้ว
หายก็เหี้ยแล้วใช่เหรอหายแล้ววะ
เฮียหน้าขาวมาเลยเฮีย เฮ้ยทำไมดอกไม้เป็นสีนั้นนะ เฮ้ยมีปราสาทด้วย
อุ้ย ไอ Pillager Outpost แล้วทำไมตรงนี้มันเกาะลอยฟ้าวะไอ้เหี้ย
เรียบร้อยมึง เฮ้ยมาอีกแล้วไอ้เฮีย
อะไรใครมา
นี่ไงโอ้โห
โอ้ยเจ๊มันเยอะ
ถอยดีกว่าถอยดีกว่าดูดี
ถอยทำไมกูถอยก็ได้กูถอยก็ได้กูไม่สู้ก็ได้กูไปละ
ๆเฮ้ยแล้วนู่นไบโอมอะไรอะทำไมต้นไม้มันสีแดงวะ
ไปโอมอะไรวะก็ไทก้าไม่ใช่เหรออุ้ยสวยอ่ะอุ้ยมึงสวยมากเลยอ่ะ ขโมยมูกูไปแล้วเอ้ยไทก้าในป่าด้วยเอ้ยหรือว่าอยู่ในที่นี่ดีวะไบโอมไทก้าเนี่ย
อุ้ยมาเยอะเกินพี่
เฮ้ยแก yes
เฮ้ยแล้วเตียงเราขุดมายัง
อยู่ในตัวกูเนี่ย
อ๋อเฮ้ย
สรุปจะได้สร้างบ้านอยู่ไหมเนี่ย
ไม่น่าละ
ไม่น่าเลย
ต้องเดินไปเรื่อยๆกันไอ้เฮียแม่ง
อุ้ยสวยตรงนั้นโอ้โหดูดิโคตรสวยเลย
ที่มันรกจังวะ
โอ้โหเฮียสวยจะตายตรงเนี้ยโคตรสวยเลย กูชอบป่าเว้ยกูไม่ชอบความโล่งเลยมันไม่ฟิต
ไม่เห็นจะมีอะไรเลย เราจะไม่ได้ขุดด้านล่างหน่อยเหรอ
ก็เดี๋ยวดิ ไม้กูไม่พอว่ะเชียร์ละ
เออสมน้ำหน้า
มันได้เฮียอะไร
ไม้อยู่ในเนี่ย
มีเตียงอ่ะเตียงมีเตียงนอนได้
ในหีบอะ ไหนมึงทับเตียงมาดิ
วางแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวแป๊บนึง
อีกอันหนึ่งอะ
เดี๋ยวดิ อ่ะ
อะไรทำไมมึงอะไรเนี่ยแล้วประตูบ้านอยู่ไหน
ไม่มี
ฮะ
ไม่มี
อะไรของมึงนี่
ไม่มีไงอ๋อแล้วมึงบอกว่าบ้านผสมไงก็นี่ไงใช้ประตูไม้เนี่ย เนี่ย
อ่า
เนี่ย
เออ อย่างนี้แหละ
แล้วความปลอดภัยมีไหน <laughs> หลังคาก็ไม่มี แล้วแม่งมืดแล้วด้วยไอ้เหี้ยเอ้ยเฮ้ยเจ๊
นี่ไงเราใช้ อะไร
เหมือนไหม
ไหนวะ
นู่น
อ้าว ตอนเดเรนี่ราเฮ้ย
เฮ้ย
แล้วกูย่องไงกู stealth mode ไงมึงรอก่อนมึงรอก่อน
อ่ะกูดูอยู่
มึงดูวะดูไว้นะดูไว้ ว้าย
เฮ้ย เฮ้ยมันไล่กูแล้ว เอามันโง่มันติดหน้าประตูเจ๊มันติดหน้าประตูไม่เป็นไร
กูเอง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  มึงอยู่ไหนวะ เฮ้ยแล้วประตูเฮีย
เฮ้ยมันปีนขึ้นบ้านไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้เจ๊หนีหนีหนี
ที่มันปีนบ้านออกมาเลย
ตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้ต้องทำบ้านเพิ่มต้องทำบ้านเพิ่ม
เหี้ยตกใจหมด
เหี้ยจู่ๆก็โผล่มาอย่างนั้นนะ
เฮ้ย เจอหีบว่ะ
เปิดดูดิมันมีอะไร
Day 5 What the fuck คืออะไรวะ
วันที่5
มันเขียนบอกว่าวันที่5มันกำลังไปได้สวย ฉันกำลังทำงานกลางคืนและทั้งกลางวัน ได้ ของหลายๆอย่างแร่หลายๆอย่างกลับบ้าน แต่ฉันเห็น I saw someone in the forest ฉันเห็นบางอย่างฉันเห็นบางคนอยู่ด้านในป่า
บางสิ่งบาง อย่าง
ในขณะที่ฉันออกไปด้านนอก
บางคน ก็คือ
แต่มันอาจจะเป็นไปได้ที่เป็น villager เป็น villager ทั่วไป ฉันไม่สามารถหามันได้ต่อจากนี้
โอ้
Letter through all well
แสดงว่ามีวิลเลจเจอร์อยู่ในป่าแห่งนี้ช่วยแต่และให้กูเดานะวิลเลจเจอร์เฮียนั่นน่ะคงจะไม่ใช่วิลเลจเจอร์ที่ มีรูปร่างปกติ
มันอันนี้ day 5แสดงว่า มันก็ต้องมี day 1 day 2 day 3 day 4 day 5แล้วเพิ่งมาเจอ day 5
มันอาจจะซ่อนไว้ที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วด้านล่างตรงนี้ไม่มีฐานด้วยเว้ย
เขาอยู่ที่นี่ เขามองฉันตลอดเวลา ฉันรู้สึกได้ที่นี่ไม่ปลอดภัยอีกต่อไปเราควรที่จะเผาคำสาปที่นี่
แล้วมันมีวิธีล้างคำสาปเลยเหรอ
แล้วเราจะได้เป็นอิสระ เราจะไปให้ไกลที่สุด far away far away from here จะไปให้ไกลที่สุดที่นี่จากนั้นเราก็จะเป็นเราจากนั้นเราก็จะปลอดภัย
กูว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นไว้กูว่าไปไหนมาไหนมันก็เจอตลอดอะถ้าดูดีๆแล้วนะ
เขาจ้องมองอยู่ตลอดเวลา He's been watching
ไม่แน่ตอนที่กูเดินอยู่ในป่านี่กูอาจจะโดนใครมองจ้องอยู่ก็ได้เพียงแต่กูไม่เห็นแค่ นั้น
His case คืออะไรวะหนาวสัตว์ เอออะไรอะไรอะ <laughs> ไอตัวนั่นน่ะนะ ไอตัวที่มันอ้าปากอะนะ
ไอ้ตัวมีสองหัวไอ้เหี้ย
โอ้ยตกใจหมดไอ้เหี้ย herobrine warp ใส่หน้ากูไอ้เหี้ย
โดนกูโดนเล่นละ
โอ้
กูโดนเล่นละ
ชิบหัวใจจะวายเหี้ย
กูโดนเล่นละไอ้เหี้ยเอ้ย
กูกำลังมองมันอยู่แล้วแม่งพุ่งมาใส่หน้ากูเลยไอ้เหี้ย โอ้ my god bro
เจ๊หลังคาบ้านไม่เสร็จเว้ย วันนี้หลังคาบ้านเลยยังไม่เสร็จไอ้บอกป่านี่ไม่ปลอดภัยนะเดี๋ยวกูจะบอกเดี๋ยวกูจะทำให้มันปลอดภัยเอง
เอาแล้วไม่ขุดไม้มาแล้ว มึงก็อ่านตามหนังสือเลย
หนังสือมันโม้เฮีย มันต้องการทำให้คนเล่นกลัวไง
ว้าย อะไรมันดักอยู่ในป่า ใจหมด
กูว่าตัวนี้ไม่มีปัญหาแล้วเว้ยไอ้เหี้ยเนี่ยกลางวันแสกๆมันยังเอาอ่ะมึงคิดเอาเลย
เหี้ย กลางวันมึงยังมีอยู่เลยสัตว์คืนนี้คงหนาวกว่าคืนไหน
โอ้แล้วดูครับโอ้โหตายแล้วแล้วดูบรรยากาศ
ฝนตกนี่ถือว่าเป็นกลางคืนป่าวะ
ไม่เป็นมันแค่มืดเฉยๆเฮ้ย
อะไร
เสียงอะไรไม่รู้ดังฉวับ อ๋อเสียงฝนนี่ว่ะเสียงพื้นมันเป็นน้ำแล้วกูเหยียบมันก็เลยอุ้ย
เออแต่เสียงพื้นมันเป็นอย่างเงี้ยเออ
มันชวาบมันชวาบอะชวาบชวาบ แล้วกูไม่กล้าอยู่คนเดียวอะตอนนี้แม่งบรรยากาศโคตรน่ากลัวเลยอะ What เฮ้ยกูทำหลังคาไม่เท่ากันเหรอ
What does the fox say?
ใช่กูทำหลังคาไม่เท่ากันเว้ย โอ
ฮะอุ้ย้ โอ้โห เหี้ย
เฮ้ยคนจะหลับจะนอนเฮ้ย
อีกนานไหมเอางี้ดีกว่า
เอางี้กูขึ้นมาด้านบนเลย
อีกนานไหมเอางี้โอ้ย ไอต่อมันมองอะไรอะ
ไม่กูยังไม่เห็นตัวเหี้ยอะไรเลย
ไอโตไอโตไอโต
เจ้าช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
ลงมาลงมา
ช่วยด้วยช่วยกูด้วย
ขุดดูขุดดู
ไอ้เหี้ยบันไดแตกเลยเมื่อกี้
ยี่มันทำลายบันไดเลยอะ โอ้ย มันยังอยู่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 เฮ้ยตีมันได้ป่าวะ
โอ้ ตีได้เลยตีเด้ตีเด้
เออตีมันดิตีมันดิ เออเออ เออ เออ เออ
แล้วกูหนาวดิกูหนาว
เออ เออ เออตาย
เอาแล้วกูได้ achievement เผาเผาเผา
กลับไปนรกซะ
เผาเผา เผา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 เจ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 
Back to hell เออ
ไอ้เหี้ยมึงเห็นไหมหน้าต่างหน้าต่างหน้าต่าง
โอ้ยทำไมมันกระเดวอยู่ตรง น้ำอยู่อะ
ไอ้เหี้ยมันว่ายน้ำอยู่ไอ้เหี้ย
จะเข้าในน้ำไม่เชื่อมึงดูดิดูแขนไม่ดีมันทำอะไรน่ะ มีอีกปะเนี่ย
มีแล้ว
ไม่มีละ
ไม่มีก็เหี้ยแล้ว
ไอ้เหี้ยนั่นอีกแล้วเหรอ
เข้าบ้านเลยเข้าบ้านเลยเข้าบ้านเลย
มาเดินเข้าต้นไม้อีกแล้วอะ
อุ้ย อุ้ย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 
อะไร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 เกิดอะไรขึ้น
มึงขึ้นมาบนหลังคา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 
ไหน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 
มึงเห็นตาแดงไหม
โอ้
โอ้โหแม่งมาสองตาเลย เฮ้ยแม่งมาสองตาเลยมึงเห็นสองมันมีสองตา
ลองเข้าไปดูไหมล่ะ
จะเข้าเหรอ
<laughs> ไปดูไหมล่ะ ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวมึงนำไปก่อน
โอ้ยเฮ้ย
มันแค่ตายเฉยเปล่า
โอ้มันเดินเข้ามากับกูมันเดินเข้ามากับกูมันเดินมากับกูมันเดินมากับกูมันเดินมากับกู
มันแค่ตาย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 
เฮ้ยมันเข้ามา
เอ้า
เอ้าเอา มันรู้เอ้าแพ้แสงแดดไอ้กินที่ลูกกระสุนนะสัตว์อุ้ย
มันจะลอยฟ้าทำเหี้ยอะไรวะเอางี้ดีกว่า
อุ้ยอุ้ย โอ้ย
What the fuck
โอ้ย
อะไรเนี่ยแล้วกูจะพ่นยังไงเนี่ย
โอ้ โอ้ ฮ่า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  เจ เจ
อะไร
มึงเห็นต้นไม้นี่ไหม
อ๋อแล้วมันก็หายไปเลย
หายไปเลยไอ้เหี้ย
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
ป่ามันก็ไม่ใช่น่ากลัวอะไรขนาดนั้นนี่หว่าไหนว่าป่ามรณะ
เลอ อันนี้มัน jungle แล้วนี่หว่า
เออว่ะ
เฮ้ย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 
ไม่มีเสียงตึกตึก
ฟ้าผ่าซะด้วยโอ้ยไอ้โตไอ้โตหลังหลังหลัง
ไหนวะ มันมาเร็วมันมาเร็วมันมา
มันเหี้ยอะไรวะ มาแล้วมันมาแล้วไอ้เหี้ย
มันมา มันมา
มาเลย
มันมาโอ้โห
โอ้
ฮะ
โอ้ย
skeleton เฮ้ยมันมาบอกอุ้ย
ถึงก็ตั้น herobrine ด้วยเฮียตาขาว
เฮ้ยกูวิ่งตีนะ มันมาอยู่ปะวะไปยังวะเฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อ่าฮ่า
เออ เออ
ใช่ปะวะไปแล้วปะ ไปแล้วปะ ไม่ไปเจ๊ไม่ไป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 
เฮ้ย ไปก็เฮียแล้วไปก็เฮียแล้ว ต่อต่อต่อ
ไม่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเสียงฟ้าผ่าไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ขุดเลย
ไอ้เฮียไม่มีไม้ด้วย
เนี่ยถ่านก็มีอะไรก็มีอะไรเนี่ยเหล็กก็มี โอ้
แต่กูไม่เห็นเฮียอะไรเลยดิมึงมีท็อตไหม
นี่ไงเนี่ยเอา เดี๋ยว โอเค โยนให้โยนให้ละ กูถ่านเอาไม่มีไม้เอ้ยกูมี stick อยู่ เนี่ย stick อยู่นี่
โอ้ยโอเค โอ้ย skeleton herobrine อีกแล้ว
ไหนอ่ะนู่นเหรอ เฮ้ยมันเล็งใครอ่ะมันเล็งมึงใช่ไหมโอเคนั่นเดี๋ยว
เฮ้ยมึงยิงเร็วเกินพี่
<laughs> มันยิง
มึงไปฆ่ามันดิ
นี่ไงโอ้ โอ้โอ้
อะไร
<laughs> มึงลองไปดูตรงร่องนี้สิ
ในร่องไหน
หลังมึงไม่เห็น
ไหนวะ
นี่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 
เอ้า
เอ้า โอ้ นี่เป็นลูกตาไม่ตกลงไปด้านล่าง
เหรอ
เออไอตาเหลืองๆอ่ะจู่ๆมันก็ตกลงไป เฮ้ยด้านหน้าอะไรวะน่ะ
อุ้ย อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ น้ำเหรออู้ อู้ โอ้
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
โอ้โห สัตว์
อุ้ย ไอต่อมานี่
อะไรอ่ะ
นี่นี่นี่
โอ้ แล้วมันขุดได้ที่ไหนอ่ะไม่มีที่ขุดเหล็กอ่ะ
เออไม่มีที่คุณเหล็กไอ้เหี้ยเออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ว่าเสียงมันเริ่มแปลกๆแล้วมันเริ่มมีเสียงอะไรแปลกๆมาอีกแล้ว
ไอ้ที่แล้วกูทำยังไงเนี่ย
อ่ะ โอ้
เออ
เจ๊ เจ๊ อะไรอะมึงไปที่อะไรอะ
อะไรแล้วฟ้าผ่าทำไมวะ
เชี่ยไอ้ herobrine มันมาใต้ตีนกูเห็นปะ จะเช้าแล้วจะเช้าแล้ว What the fuck What the fuck What the fuck What the เฮ้ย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 
อะไร
เจ๊
อะไร
มึงไม่เห็นเหรอ มันเป็นสตีฟตาแดงๆแล้วมันเดินอ่ะ
ไม่เห็นนะ ไหนวะ กูฆ่าปลาอยู่ไอ้เหี้ย
เฮ้ย โอ้โห อุ้ยค้าง
เฮ้ย แล้วทำไมจอกูค้างอะ
ก็มันโผล่หลังกูไงเมื่อกี้ไอ้เหี้ยตาเนี่ยโคตรน่ากลัวเลยเหี้ยตาแดง
โอ้ยต้นไม้มันสูงอย่างวะไอ้เหี้ย What the fuck
herobrine เดินติดต้นไม้ <laughs>
กระโดดอะไร
มีที่ไหนแล้ว เว้ยลึกแล้วนะอันนี้ลึกแล้วนะเห็นหินอย่างเงี้ยลึกแล้วนะ
กระจอก ลงแม่งเลย
โอ้ เฮ้ย หายไปครึ่งหลอดไอ้เหี้ย โอ้ มืดจังเหรอวะไอ้เหี้ยแม่งมืดจัดเลย
อุ้ย
เฮ้ยกูลงกูกันกูกันเลยกูกันกูกันกูกันเลยกูกันมึงเอาเลยตีไปดิตีไปดิตีไปดิ เฮ้ย
ตีไปดิโล่อยู่
โอ้ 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 โอ้
อะไรวะไอ้เหี้ยอยู่ๆก็โผล่มา
โอ้ โอ้ I don't like this I really don't like this. เจ๊เจ๊มาช่วยกูด้วยช่วย